ดีจ้า วันนี้ก็อาบน้ำสระผม โอ้ ผมดัดนี่สวยจังเลยนะ เดี๋ยวก็ใส่น้ำมันร้อนๆ ร้อนๆ นะคะ ข่าวดีจาก FC ขา วันนี้นะคะก็จะมี ผอ.ข้าวมันไก่นะคะ ผอ.ข้าวมันไก่ไปขอบคุณนะคะ ราโง่ด้วย ขอบคุณนะจ๊ะที่มีข้าวมันไก่มาเลี้ยงลูกหมานะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ โอ้ย ขอบคุณค่ะ ก็ท่าน ผอ.น่ารักนะคะ ท่านบอกว่าอาจจะส่งอาจารย์ท่านอื่นมาแทนหรือเปล่า เพราะว่านัดนี้ยังไม่เท่าไหร่ แต่ว่าเอกสารของท่านมีนะคะ การนัดแนะการโทรบอกว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ก็ได้เด็กหญิงราโง่นะก็มามอบข้าวหน้าป่ง ข้าวหน้าเป็ด ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ วันนี้อาจจะเซอร์ไพรส์นะจ๊ะน้องนาง ราโง่ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ผอ.ข้าวมันไก่มาหานะคะ มายืนยันว่าสวัสดีค่ะ จำเดียนได้ไหมคะ สาวผู้สูงศักดิ์ผู้ทำบุญรักเด็กๆ อาจจะมีเด็กๆคนหนึ่งนะที่จำแม่นเลยบอกว่า เฮ้ย ขอบคุณนะจ๊ะคุณป้าคนสวย ข้าวหน้าเป็ดของคุณป้าอร่อยมากเลย วันนี้คุณป้าสวยเซ็กซี่ที่สุดเลย ตอนนั้นคุณป้าก็แบบว่ายังไม่สวยเท่านี้ เพราะว่ายังไม่เข้าที่ค่ะ <laughs> นะจ๊ะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ อร่อยอร่อย ขนมจีนแกงเขียวหวานก็อร่อยค่ะ วันนี้ถึงตัดเล็บก็ไม่เอาไม่อยู่แล้วนะคะ เพราะว่า ผอ.หรือว่าอาจารย์ข้าวหน้าเป็ดก็จะมานะคะ ส่วนฤาษีนัดหน้าค่ะ ฤาษี 56 นะจ๊ะ นัดนี้เอาแค่เบาๆ เอาคนที่จะมาเล่นน้ำทะเลในพื้นที่ดีกว่า คนในพื้นที่นี่ไปมาง่ายสะดวกสบายนะคะ นั่งรถของโรงเรียนมาเลยนะจ๊ะ โอ้ย อลังการมากเลยนะคะ อยากกินข้าวมันไก่ ยำยำยำเป็นข้าวมันไก่ ว่า เอ๊ะ หรือว่าเจมส์เรืองศักดิ์จะมาเนี่ย ข้าวมันไก่นี่นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มีใครไปมั่งวันนั้นนะคะ มาเจอกันหน่อยนะ ผอ.ข้าวมันไก่จะขอบคุณ แล้วจะถามว่าจำได้ไหมฮะ อีสันจำอีสันได้ไหมคะ อีสันไม่ยุ่งนะ อีสันแค่แบบว่าก็มาตามหน้าที่นะคะ ไม่กล้าฝืนจดหมายรักจากท่านเปา <laughs> ซอยตายจดหมายพี่ซอง ซองนั้นเป็นของพี่ แต่จดหมายนี้ถึงท่าน ผอ. บอกท่านเปาได้ไหม เขียนทำไม ถึงต้องได้มา ขัดจดหมายท่านเปาไม่ได้ <coughs> ว่าจะไม่บอกนะ ว่าจะให้เซอร์พงเซอร์ไพรส์ <coughs> แบบว่าพบรักนะ <coughs> ศาลไธฟงเนาะ นะ เตี้ยคิ้วโก่ง จำได้ไหมคะวันนั้น ข้าวมันไก่ร้านไหนอร่อยอร่อย วันนี้อยากกินอีกอ่ะ อยากกินข้าวมันไก่ตอนเช้าๆน่ะ ก่อนที่ไปศาลไธฟงอ่ะ เออ ช่วยบอกเลยเนาะ เพราะว่าข้าวมันไก่ในซอยเขาตะโรคงไม่อร่อย กินหลายมื้อแล้ว กินอาหารในซอยเขาตะโรหลายมื้อแล้วก็เบื่อเนาะ ก็อยากจะกินร้านอื่นมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ นะจ๊ะ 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 วันนี้เจอตัวจริงเสียงจริงแล้วก็อย่าตกใจนะว่าโอ้โห มาดามอึ่งเนี่ยตัวจริงแกสวยเซ็กซี่ผอมบางนะนมเนี่ยโอ้ยนมจริงเลยทำไมมันยานอย่างนี้จ้ะ นมจริงมันก็ต้องยานนิดนึงเนาะไม่ใช่นมปลอมที่มันจะเด้งดึงเด้งดึง <laughs> FC อย่ากระพริบตานะคะ เดี๋ยววันนี้สัก8 โมงครึ่งนะคะ <laughs> เราก็จะมาชมดูว่าวันนี้แควนอึ่งน้อยหล่อไหมนะคะเออพกแควนมาด้วยหรอโทรมาแค่นี้ก็พกแควนมาด้วย <laughs> นะจ๊ะไม่เอานะจ๊ะหนูหนูเด็กๆ อย่าแบบเที่ยวไปจ้างใครมาตบตีกันนะเดี๋ยวโดนอีกนะคะ เออ ตอนนี้เขาระวังตัวนะเขาไม่ได้แบบว่าเหมือนตามริมชายหาดนะที่แบบว่าเฮ้ยมึงแย่งแขกกูเหรอมึงแย่งแขกกูเหรอเดี๋ยวกูจะดักตบมือแขกคนนี้เป็นของกูนิสัยอย่างนี้ไม่เอานะ นิสัยอย่างนี้อย่าเอามาใช้ที่นี่มันไม่ดีดูมันไม่งามนะจ๊ะเข้าใจไหม นิสัยอย่างนี้เอาไว้นู่นแหละค่ะ เมื่อก่อนก็ทำนิสัยอย่างนี้บ่อยๆไง เพราะว่าขี้เหร่นะคะ ตอนนั้นแบบว่ายังไม่ได้ศัลยกรรมแบบนี้สู้เขาไม่ได้ ก็เลยติดสันดานนะคะ เออ ตบตีเขาอยู่เรื่อยเออแต่ว่าเขาได้สามีดีๆไปหลายคนแล้วนะเขาฝากบอกที่ตบตีแย่งลูกค้าเขาน่ะเขาได้ดิบได้ดีไปแล้วไม่ได้ระหกระเหเร่ร่อนกู้เงินหัวปิงปอง หรือว่าเที่ยวใส่ร้ายใส่ความด่าคนนู้นคนนี้ในแสงนีออนนะคะ แสงนีออน เชื่อในโบตันใจร้าย โบตันก็บอกว่า ทำตามหน้าที่ ด้วยเกียรติของทหารไทย เขมรหลบไป วันนี้ราโง่จะมา ราโง่ถามว่าเออโบตันฉันไม่ไปได้ไหมวันนี้ฉันถอดนมไม่ทัน โบตันบอกไม่ได้จ้ะ นะยังไงความจริงก็คือความจริงครูปรีชาบอกไว้นะคะ ความจริงมีหนึ่งเดียวนะยังไงก็ความจริงก็คือความจริงนะคะ เออมันโกหกไม่ได้จ้ะเออเดี๋ยวจะโดนตัวฉันว่าจังได้ จึงรอยมาเดินคู่กัน ทั้งเตี้ยทั้งแห้งคู่กัน เท็ดโกกา ก็เท็ดทั้งสอง เอางานมึงแน่แม่นมึง หรือเอาอย่างน้อทำใจ แต่บารู้จนแฟนอ่าง ก็ยานน้องอายเนี่ยเด้อไม่ทันแล้วค่ะ จะลบคลิปลบอะไรก็ไม่ทันแล้วนะจ๊ะนะเตี้ยคิ้วโก่ง แล้วก็ราโงรับนี่ก็อาจจะแบบว่าติดคุกตลอดชีวิตนะคะ ถ้าปฏิเสธสู้ก็ประหารชีวิต <laughs> โอ้ยบ่ปานนันดอก โอ้ย วันนี้ก็ทำใจสบายๆนะ เออ เดี๋ยวเราจะปล่อยเธอกลับบ้านเธอไม่ต้องกลัว <laughs> แต่ว่า วันที่5ที่6ก็ไม่รู้นะว่าจะได้กลับบ้านหรือเปล่านะก็ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเปิดห้องพักรอนะคะซอยเขาตะโรนี่ปล่อยเช่าต่อ เพราะว่าเช่าเขานี่ไม่ใช่ของตัวเองไม่ใช่เหรออึ่งจ้าอึ่งเช่าอยู่ค่ะอึ่งมาเช่าห้องซอยเขาตะโรอยู่นะคะ FC โอ้รู้สึกว่าห้องนี้มันสะดวกสบายค่ะปลาจุ่มก็อร่อยนะคะหมูกระทะก็อร่อย แต่ว่ามีเพื่อนเก่าอยู่นะคะมาตามหาเพื่อนเก่ารปภบอกว่าเพื่อน เพื่อนไปเอาพักร้อนได้3-4 วันแล้วมั้งเออไม่เห็น3-4 วันปกติจะเดินปริ้นแถวๆนี้ดึกๆ หรือว่าตี 4ตี 5จะเดินปริ้นแถวนี้แล้วก็มีคนพามาด้วยนะไม่เคยซ้ำหน้าเลยอุ้ยตายวายกีดที่หายหายไปกลางวันนะคะไปตำส้มตำอยู่ค่ะมีทั้งแครอทมีทั้งสับปะรดมีทั้งบักชีดา มีทั้งอัดแตงทงแตงไทยนะคะ เบียร์สิงก็มานะคะเอ้ยตายแล้วเป็นไงจ๊ะเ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 จ๊ะมันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักเป็นไงจ้าเบียร์สิงอร่อยไหมจ๊ะหมดไปเยอะแล้วนี่หมดกี่แสนแล้วเนี่ยได้แค่นั้นเองเหรอ <laughs> มันบอกแข็ง <laughs> อมแล้วดูด ดูดแล้วอมแมงหมูมาก็ผัดกันอมผัดกันดูด <laughs> โอ้ยนอสูหอยพัทยานี่มันอร่อยอร่อยเยอะ เราต้องเลือกกินนะคะ เวลาเราไปบุฟเฟ่ต์เรากินหอยเราต้องเลือกนะ ไม่ใช่ว่าหอยนี่แบบกินแล้วไม่ล้างหรือว่าหอยที่วางไว้นานมันเน่ามันหอยแก่ๆไม่เอาเออเมื่อวานไปกินหอยแครงสดๆแดงๆนะคะ หอยแดงๆฉ่ำๆจิ้มน้ำจิ้มมันถึงอร่อยนะคะ FC ส่วนหอยที่แบบว่าแลบๆปิ้นไม่เอาอย่างนั้นนะหอยเก่านะ ถึงจะไปแบบว่าไปล้างอย่างดีไปบูรณะ ไปสปงสปามาแล้วนะ หอยพวกนี้ก็ยังเน่าอยู่ เพราะว่ามันเน่าใน เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อวานนี้อีสันไปกินหอยก็โอ้ยหอยอร่อยมากแม้แต่หอยอมหอยนางรม หอยนางรมต้องสดนะคะ โดยเฉพาะมาถึงพัทยาแล้ว <coughs> กินหอยที่พัทยาต้องหอยสดค่ะ หอยหมดอายุหอยเน่า <coughs> หรือว่าหอยไปชุบน้ำยาฟอร์มาลินไม่กินนะคะ ไม่กินกินแล้วมันจะซวยขี้แตกขี้เติงนะโอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะใช่ไหมจ๊ะเบียร์สิง <laughs> เบียร์สิงชอบหอยเน่าก็ไม่บอกกัน <laughs> โอ้ยเบียร์สิงบอกกูไม่รู้แล้วมาดามอึ่งกูหมดเยอะแล้วนะมึง ความจริงจะปรากฏนะใจเย็นๆนะเห็นไหมผู้ร้ายปากแข็งอะเออขนาดประหารชีวิตจะเอาประหารชีวิตอยู่แล้วมันยังปฏิเสธยังไงก็ปฏิเสธให้สุด แล้วไปหยุดที่เรือนนอนนะทั้งสองตัวนะอีเตี้ยคิ้วโก่งกับราโง่นะโอเค เนี่ยผมใกล้แห้งแล้วก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องลงจากรถนะเพราะเตรียมแล้วค่ะเตรียมจะเดินทางแล้วจะไปดูนู่นดูนี่กินอะไรอร่อยอร่อยก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่นะจ๊ะพบกันวันนี้นะคะที่ศาลไธฟงนะคะ